สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ยายจุ๋มพามาเขาคั่วแกงเห็ดขอนขาว ยายจุ๋มซื้อเห็ดขอนขาวมื้อเช้านี่สิแกงใส่หน่อไม้ไปนิดนึงนะจ๊ะเนาะนี่ อันนี้น้ำยานางยายจุ๋มตำไว้แล้วเรียบร้อยย่องไว้แล้วเรียบร้อย ผักเฮามีผักอีตู ผัก ขา มีลูกโดดน้ำจ้ะ ใส่ผักอีเลิศไปหน่อยหนึ่ง เครื่องปรุงเฮาน้ำปลาแดกเตรียมไว้เรียบร้อย อันนี้ ตะไคร้กับพริกหอมแดงนะจ๊ะเนาะกับข้าวเบื่อ มาจะมามาแกงมื้อนี้ยายจุ๋มสิพาแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ฮ้อนๆกินเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้เนาะ น้ำยานางเฮาเทลงไปเลยจ้ะ พอก่อน อย่าพอเทลงหลายเปิดแก๊สเลย มื้อนี้ยายจุ๋มพาเข้าครัวเนาะจ้ะเนาะอันนี้ปลาต้องโกนะคะ มาเด้อจ้ะมาเด้อไผสิกินแกงหน่อไม้น้ำยายจุ๋ม อันนี้ข้าวเบื่อเฮา กับพริกเฮา เอาลงเลยนะจ๊ะเนาะ เอาลงเลย แล้วก็คนคน มื้อนี้แกงหน่อไม้เนาะจ๊ะเนาะมื้อนี้แกงหน่อไม้กินเนาะมื้อนี้ แกงเห็ดบ่ทันแกงจ้ะเห็ดที่น้อง ช่องยายหวีเยอรมันเพิ่นส่งมาให้บ่ทันแกงสิยอมกินเอามันสิเบิด ค่อยยอมกินเอาเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้กินเห็ดสดเฮาซะก่อนกินเห็ดขอนขาวเฮาซะก่อนมื้อนี้ยายจุ๋มซื้อถุงหนึ่ง สามสิบบาทจ้ะนั่นดอกอ่อนอ่อนงามงามนั่น เราสิใส่หน่อไม้ไปหน่อยหนึ่งหน่อไม้สดบ่มีบ่ได้ไปตลาดเนาะจ้ะเนาะช่วงนี้เนาะ ติด บ่อยากไปตลาด ก็เลยเอาหน่อไม้เคียนหน่อไม้ถุงมาใส่เอาเนาะจ้ะเนาะนี่ใส่ไปนิดนึง คนๆจ้ะ แกงสูตรยายจุ๋มนะจ้ะเด้อเพื่อนๆ ตามมักเลยจ้ะไผมักแบบใดก็เอาแบบนั้นเลย การทำกับข้าวไม่มีสูตรตายตัวนะคะ อันนี้เห็ดกับหน่อไม้เฮา ใส่เลยนะจ๊ะเนาะ ใส่เห็ดเลยนะคะ เห็ดขอนขาวดอกอ้วนอ้วนจ้ะ เห็ดขอนขาวนะคะ ใส่หน่อไม้ไปนิดนึงนะจ๊ะเนาะ หน่อไม้สดยายจุ๋มไม่ได้ไปตลาดเลยจ้ะช่วงนี้ กินหน่อไม้เคี่ยนหน่อไม้ถุงไปก่อนนะจ๊ะเนาะแก้ขัดไปก่อน หน่อไม้สดไม่ได้ไปตลาดเลยช่วงนี้ บูขึ้นหลายแท้ อืม เติมน้ำอีก วันนี้ผ้าแกงหน่อไม้แกงเห็ดนะจ๊ะเนาะแบบข้นๆเลย เห็ดดอกอ้วนๆเลยมื้อนี้ เดี๋ยวรอเห็ดมันฟดก่อนนะจ๊ะเนาะ รอน้ำเดือดก่อนปิดฝาก่อน กินปลาตองโก อันนี้เปาก็มีจ้ะนี่ บ้านยายจุ๋มก็มีเจ้าของ มีแต่เครื่องมือสร้าง มึงยายจุ๋มพาเบิ่งบ้านมึง มีแต่เครื่องมือสร้าง เครื่องมือสร้างเต็มบ้านอยู่จ้ะ บ้านหลังน้อยๆก็หกหกมีแต่ของ มีแต่เครื่องมืออันนั้นของสะสมสามียายจุ๋มนั่น มีแต่หนังสือเต็มชั้นอยู่น่ะ อ่านหนังสือเนาะจ้ะเนาะ หนังสือเต็มเนาะ เป็นบ้านที่เพิ่นเฮ็ดเสียงดังเวลาเวลาที่ยายจุ๋มถ่ายคลิป ตรงกันข้ามกันเนาะจ้ะเนาะเพิ่นมาเฮ็ดซื้อที่เฮ็ดบ้าน ไปไปเบิ่งแกงเฮา บ้านยายจุ๋มหกหกหลังน้อยๆก็หกหกมีแต่ของเนาะจ้ะเด้อเพื่อนๆ หกแฮง พวกบ้านเนาะจ้ะเนาะ ครัวบ้านบ้านอาหารบ้านบ้านนะคะ ใส่น้ำปลาร้าเลยจ้ะ หม้อเดือดแล้วแล้วจุ่มใส่เกลือไปลงไปแน่แล้วในตอนตำพริกเนาะจ้ะเนาะนี่ เอาใส่น้ำปลาร้าเลย หม้อบักใหญ่หนึ่งมาเด้อจ้ะเพื่อนเด้อ แต่จะกินแกงเห็ดใส่หน่อไม้น้ำยายจุ๋ม ล้างถ้วยน้ำปลาแดกใส่ก่อน แกงเห็ดใส่หน่อไม้นะคะ บ้านยายจุ๋มเรียกแกงเห็ดใส่หน่อไม้ แกงเปอะบ่จ๊ะ แกงเห็ดใส่หน่อไม้ผักเฮาบ่มีหยังหลาย ผักอีตู ใบผักขะ แล้วก็ใส่ไปนี่สองสามใบจ้ะนี่ใบผักอีเลิศนะจ๊ะเนาะ มีต้นหอม แล้วก็มีลูกโดดนำ อันนี้ผงชูรสเอาออกก่อน อันนี้ลูกโดดนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เมื่อวานนี้ไผโชคดีแน่นอนจ้ะเนาะ มื้อวานนี้พี่น้องเฮามีไผโชคดีแน่ มีไผโชคดีบ่มื้อวานนี้ ยายจุ๋มก็บ่โชคดีหรอกจ้ะ ยายจุ๋มลองไปนิดหน่อย ยายจุ๋มก็บ่ค่อยมักคือกัน บ่ค่อยมักเสี่ยงโชคปานใด ก็ลองนิดหน่อย เบิดไปร้อยกว่าบาทเมื่อวานนี้ <laughs> มาเด้อจ้ะมาเด้อ ไผสิกินแกงเห็ดกำลังฟดแล้วจ้ะนี่ เดือดปั๊บปั๊บแล้วพุ่น อื้อหือ มาเด้อจ้ะมาเด้อ แกงเห็ด แกงเห็ด ไอ้หน่อไม้ยายจุ๋มต้มไว้ ใส่แกงเห็ดไปหน่อยหนึ่งเอาไว้ถ้าซุปเนาะจ้ะเนาะ ไว้น้ำมกไว้ถ้าซุป เดือดแล้วค่ะ ใกล้สิสุกแล้ว เห็ดขอนขาวสุกบ่ยากเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าหน่อไม้เราก็สุกแล้ว เราใส่ผงนัวลงไปเลย มักหน่อยใส่หน่อย มักหลายใส่หลาย ยายจุ๋มใส่ไป ช้อนชาหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ แกงเห็ดขอนขาวใส่หน่อไม้นะคะ มาเด้อจ้ะมาเด้อ ไผอยากมาตักเอาเด้อ ผู้ละถ้วยผู้ละถ้วย ให้จุ๋มแกงหม้อบักใหญ่ ผักเฮาคือสิใส่ได้เลยเนาะจ้ะเนาะนี่เนาะ ผักพอละ สุกแล้วล่ะคือ มีผักขา มีผักอีตู ไอ้แมงลักเนาะค่ะเนาะ ใส่ลงไปเลยจ้ะนี่ อึม ใส่ลงไปเลย หอมหอมเลย ชิมเลย อืมขุ่นดีเป็นตะนายหอมผักอีตูเพื่อนๆ หอมผักอีตูหอมผักขา แกงหน่อไม้สูตรอุบลนะคะ เป็นตาแซ่บบ่จ้า มาเด้อจ้าไผอยากมาตักเอาเด้อ ไผอยากมาตักเอาเด้อ อืมซิมมึง นวดไป อืม นัวพอดีแซ่บ ปิดแก๊สเลยจ้ะ ปึ๊บ สุกแล้ว พร้อมเสิร์ฟตั้งโต๊ะกินกันเลยจ้ะ มาเด้อจ้ะมาเด้อเพื่อนๆผู้ใดอยาก แกงเห็ดขอนขาวใส่หน่อไม้ ใส่อีตูหอมๆใส่ผักขาหอมๆเด้อจ้ะเด้อมาตักเอาเด้อจ้ะเด้อ มาเด้อจ้ะมาเด้อตักเอาเด้อ เพื่อนๆทางเมืองนอกทางเมืองไทยทางฝั่งซ้ายกันมาเด้อจ้ะเด้อมาตักเอาเด้อผลแกงหม้อบักใหญ่เลย แค่นี้นะจ้ะเด้อขอบคุณหลายๆที่ติดตามที่รับชม พบกันใหม่นะจ๊ะเนาะในคลิปกินนะจ๊ะเนาะสวัสดีจ้า